สวัสดีครับพบกับผมงานช่างใครก็ทำได้เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพามาดูแนวทางการเปลี่ยนชุดซ่อมปั๊มดิสบนของเวฟ125i นะครับ ปั๊มดิสตัวนี้นะครับจะมีลักษณะคล้ายกับ 110i ด้วยนะครับจะใช้ลักษณะการซ่อมเหมือนกันนะครับ อาการเสียของมันนะครับเวลาเรากำเบรกนะครับ มันจะไม่คลายแล้วนะครับ ก็เกิดมาจากการใช้งานมาเป็นระยะเวลานานนะครับแล้วก็บวกกับไม่ได้ถ่ายน้ำมันเบรกด้วยนะครับนี่นะครับจะเป็นกระปุกน้ำมันเบรกนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับครับขั้นแรกนะครับผมจะพามาดูอาการเสียก่อนนะครับ นี่นะครับจะสังเกตเห็นว่าเวลาเรากำเบรกนะครับมันจะไม่มีเสียงดังเพราะว่าเบรกมันไม่คลายแล้วนะครับตัวสปริงด้านในมัน ไม่คลายแล้วนะครับผมก็เลยทำการแก้ปัญหาไว้ รองยางไว้แบบนี้นะครับแต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูอะไหล่นะครับที่จะใช้นะครับ นี่นะครับจะเป็นชุดซ่อมของปั๊มดิสนะครับ แล้วก็จะมีน้ำมันเบรกนะครับเป็นน้ำมันเบรกแบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมซื้อมาไม่ถึง100นะครับสองชิ้นนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการเปลี่ยนชุดซ่อมกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับผมจะทำการแกะตัว หูกระจกออกก่อนนะครับทั้งสองข้างนะครับแล้วก็รื้อช่วงบนออกนะครับเพราะว่าตัวนี้ปั๊มจะซ่อนอยู่ใต้เฟรมนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการรื้อนะครับ การถอดกระจกนะครับจะใช้ประแจเบอร์14นะครับในการขันออกนะครับ หลังจากถอดกระจกออกทั้งสองข้างแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการแกะตัวฟิล์มนี้ออกกันเลยนะครับ ให้เราแกะตัวชิ้นสีดำนี้ก่อนนะครับ มันจะงัดขึ้นได้เลยนะครับมันจะเป็นกิ๊บล็อกอยู่แบบนี้นะครับได้กิ๊บล็อกนี่หายนะครับ3ตัวนะครับ จากนั้นนะครับผมจะทำการขันน็อตออกทั้งหมดนะครับ น็อตจะซ่อนอยู่ใต้นี้2ตัวนะครับ แล้วก็จะอยู่ข้างคอและก็ข้างหลังประกับอีก2ตัวเป็น4ตัวนะครับ น็อตจะมีทั้งหมด6ตัวนะครับ หลังจากขันน็อตครบแล้วนะครับผมจะค่อยๆทำการงัดมันออกมานะครับมันอยู่ในกิ๊บของมันนะครับค่อยๆทำการงัดมันออกนะครับ ระวังมันหักด้วยนะครับ ข้างล่างจะมีตัวยึดอยู่นะครับแล้วผมต้องทำการถอดตัวฝาตัวนี้ออกมาด้วยนะครับ เริ่มงานถอดตะกร้าออกก่อนนะครับ หลังจากถอดตะกร้าออกนะครับ จะมีน็อตอยู่ น็อตตะกร้าจะมีอยู่3ตัวนะครับ แล้วก็น็อตตรงนี้อีก2ตัวนะครับ หลังจากผมแกะตัวนี้ออกมานะครับสาเหตุที่ผมต้องแกะตัวนี้ออกมานะครับ เพราะว่ามันจะติดตรงเดือยตรงนี้นะครับ มันจะล็อกอยู่ที่ฝาบนอยู่แบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่ถอดมันดึงออกมาไม่ได้นะครับ ต้องถอดฝาข้างล่างด้วยนะครับ หลังจากแกะแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ อาการเสียของมันนะครับ แล้วก็นี่นะครับ เป็นอาการเสียของมันนะครับ มันคลายตัวไม่สุดนะครับ เพราะว่า สปริงดีดกลับ ไม่สุดแล้วนะครับ หลังจากผม แกะตัวนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เห็นปั๊มดิสแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการเปิดฝาแล้วก็ดูดน้ำมันออกนะครับทำการขันน็อตออกมานะครับ น้ำมันเบรกนะครับ ต้องระวังด้วยนะครับ อย่าให้หยดใส่ชุดสีนะครับ เพราะว่ามันจะไปกัดสีตัวรถนะครับตัวนี้จะเป็นฝา แบบนี้นะครับ จะมีลูกยางอยู่ลูกยางนี้สามารถแยกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการดูดน้ำมันเบรกออกนะครับ นี่นะครับจะมีเศษ อะไรก็ไม่รู้นะครับ อยู่ข้างในเต็มไปหมดเลยนะครับ เพราะผมไม่ได้ถ่ายเลยนะครับ น้ำมันเบรก หลังจากผมได้ถ่ายน้ำมันออกนะครับดูดน้ำมันออกนะครับ มาดูข้างในนะครับ จะมีคราบสกปรกและก็คราบดำๆเยอะมากนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจนะครับ แกะชุดปั๊มออกมาล้างดีกว่านะครับ เพราะว่ามันสกปรกมากนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการแกะชุดปั๊มมันออกนะครับ ขั้นแรกนะครับ ผมจะทำการถอดน็อตตัวหน้ากากออกนะครับ ผมจะปลดสายไม้ออกนะครับ ให้ทำการขันตัวนี้นะครับปลดออกนะครับ ให้มันโล่งที่สุดนะครับ แบบนั้นก็ผมจะไว้แบบนั้นนะครับ นี่นะครับ จะสังเกตเห็นว่าด้านหลังนะครับ จะมีน็อตอยู่นะครับ นี่ครับด้านหลังจะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับผมจะทำการขันน็อตตัวนี้ออกนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะทำการ ไขตัวน็อตยึดตัวนี้ก่อนนะครับ ใช้ประแจเบอร์12นะครับ เราต้องลองผ้าไว้ด้วยนะครับ เผื่อว่ามีน้ำมันค้างสายอยู่นะครับ ตรงแหวนเราก็ใส่กลับไว้เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็จะคลายตัวข้างหลังนะครับ เป็น เบอร์10นะครับ มันก็จะหลุดออกมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวประกับข้างหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ ชุดปั๊มตัวนี้นะครับ นี่ครับ เวลาเรากำไปนะครับ มันก็จะเด้งเด้งคืนนะครับ แต่ตรงนี้มันค้างไปแล้วนะครับ ด้านในนะครับ ค้างไปเลยครับ มันมีสิ่งสกปรกมากนะครับ อยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการถอดและก็ล้างทำความสะอาดนะครับ หลังจากผมแกะตัวปั๊มออกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมได้ทำการแกะตัวขาตัวนี้ออกนะครับ ด้วยการขันน็อตเบอร์10แล้วก็น็อตตัวเมียออกนะครับ แล้วก็ผมได้ทำการถอดตัวนี้นะครับ ตัวสวิตช์ไฟเบรกนะครับ ถอดออกด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีลูกยางปิดอยู่แบบนี้นะครับ ผมก็ทำการดึงออกมานะครับ นี่นะครับสาเหตุที่ทำให้ไอตัวปั๊มเสียนะครับ เพราะว่าจะมีน้ำเข้าไปขังอยู่ตรงนี้นะครับก็ด้านในนะครับจะเป็นใช้คีมหุบในการถอดออกมานะครับ แต่ผมจะใช้เหล็กปลายแหลมนะครับ ในการออกไอ้งัดมันออกมานะครับ นี่นะครับ จะเป็นกิ๊บแบบนี้นะครับ แล้วทำเหล็กปลายแหลมนะครับ เสียบเข้าไปในรูนี้แล้วก็งัดขึ้นนะครับ แล้วก็ผมจะทำการดึงตัวชุดปั๊มออกมานะครับ นี่นะครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับ ตัวลูกยาง แล้วก็ตรงนี้นะครับ มันขึ้นคราบขี้เกลือหมดนะครับ เพราะว่ามันจะมีความชื้นอยู่ในระบบนะครับ นี่ก็นี่เป็นรอยจระบีนะครับ จากโรงงานนะครับ แล้วก็นี่นะครับคราบสกปรกนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำการล้างกันนะครับ แล้วก็ ค่อยมาประกอบนะครับ นี่นะครับ ตัว ชุดซ่อมจะมาแบบนี้นะครับ แล้วก็สปริงด้วยนะครับ แล้วก็มีแหวนล็อก แล้วก็มีแหวนต่างๆด้วยนะครับ หลังจากผมล้างทำความสะอาดปั๊มสะอาดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่สำคัญนะครับ ให้ดูลงไปในรู ที่ตัวลูกปั๊มบนจะใส่เข้าไปนะครับ ต้องสะอาดนะครับ นี่นะครับสะอาด ก็ล้างให้สะอาดนะครับ ส่วนน้ำมันเบรกที่เราจะใช้นะครับผมจะใช้ตัวนี้นะครับ ให้ดูที่เบอร์นะครับ.3 .4 นะครับ เพราะที่ฝามันเขียนไว้นะครับว่า.3 .4 นะครับ นี่นะครับ จากนั้นเดี๋ยวผมจะมาทำการประกอบนะครับ กลับมันลงไปตำแหน่งเดิมนะครับ ขั้นแรกนะครับ ผมจะทำการเทน้ำมันเบรกนะครับ ลงไปในฝา ทั้งหนึ่งฝานะครับ แล้วก็ผมจะทำการชโลม ตรงที่ โอลิงตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เวลาเราใส่ไปมันฉีกขาดนะครับ ให้มันลื่นนะครับ ทาไว้ตรงโอลิงนะครับ ตรงนี้ตัวนี้อย่าเอาไปล้างกับน้ำมันเบนซินนะครับ จะทำให้ลูกยางตัวนี้มันพองออกนะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็จะทำการชโลมน้ำมันไว้ตรง ในรูนี้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้โอลิงมันฉีกขาดหรือว่าเสียหายนะครับ ทาไว้นะครับ ผมก็จะทำการเอาตัวสปริงแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้แล้วก็มันจะมี ด้านที่โตกว่าแล้วก็ด้านที่เล็กกว่านะครับ ให้เอาด้านที่เล็กกว่าใส่ไว้ที่ตัวลูกสูบตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นลูกสูบตัวปั๊มบนนะครับ แล้วก็เราใส่ไปนะครับ ค่อยๆใส่นะครับ แล้วก็ หมุนไปนะครับ ค่อยๆหมุนนะครับ ให้เราดูโอลิงด้วยนะครับ ว่ามันเข้าได้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ก็เวลามันเข้าไปนะครับ มันก็จะเข้าไปเลยนะครับ ให้เราลองกดดูก่อนนะครับ ว่ามันคลายตัวแบบนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าคลายตัวแบบนี้แสดงว่า ลื่นนะครับ เราล้างสะอาด แล้วนะครับ ด้านในถ้ามันเป็นแบบกึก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 แสดงว่าข้างในมันเป็นรอยหรือว่าล้างไม่สะอาดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะใส่ตัว บินล็อกตัวนี้นะครับกลับมันลงไปนะครับ ผมก็จะใช้ตัว เหล็กแหลมแบบนี้นะครับ ในการจัดมันเข้าไปนะครับ ผมถนัดแบบนี้มากกว่านะครับ ท่านใดที่จะใช้คีมหุบคีมทางก็ได้นะครับ และในความถนัดของบุคคลนะครับ เวลาเราใส่ลง สุดแบบนี้นะครับ เราทำการใช้เหล็กแหลมนะครับ หมุน ตัวปิ้นล็อกดูนะครับ ว่ามันหมุนได้หรือเปล่านะครับ ถ้าหมุนได้แบบนี้แสดงว่ามันลงร่องมาแล้วนะครับ จากนั้นผมก็จะมาทำการกดดูนะครับ นี่นะครับจะสังเกตเห็นว่ามัน เด้งออกมาตามปกตินะครับ จากนั้นผมก็จะใส่น้ำมันเบรกลงไป ในตำแหน่งด้านหลังนี้นิดหน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้ตัวลูกสูบมันแห้ง จนเกินไปนะครับ เวลาเรากดแบบนี้นะครับ จะทำให้ ตัว โอลิงสึกได้นะครับ เพื่อให้มันเคลือบไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะมาใส่ตัว ลูกยางนะครับ ลูกยางแบบนี้นะครับ เป็นลูกยางกันฝุ่นนะครับ ผมจะมาทำการใส่มันลงไปเลยนะครับ เวลาเราใส่เข้าไปนะครับ ลักษณะหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการประกอบตรง ก้านเบรกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลองมากำเบรกกันดูนะครับ นี่นะครับ ปั๊มที่ดีนะครับ มันจะมีแรงต้านออกมาเลยนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจากนั้นนะครับ เราก็ไปทำการประกอบลงตัวรถได้เลยนะครับ ส่วน limit switch นะครับ ถ้าท่านใดจะใส่เลยก็ได้นะครับ ใส่แบบนี้นะครับ แต่ผมค่อยใส่ดีกว่านะครับ เดี๋ยวไล่น้ำมันเบรกก่อนนะครับ ผมกลัว พวกสวิตช์ไฟท้ายจะเสียนะครับ เพราะเราต้องกำเบรกหลายครั้งนะครับ ในการไล่น้ำมันนะครับ เดี๋ยวไปทำการใส่ลงบนตัวรถกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการใส่ประกับตัวนี้มันลงไปนะครับ ดูที่สัญลักษณ์ ID นะครับ มันจะมีบอกอยู่นะครับว่า ให้หัวลูกศรหันขึ้นนะครับ ให้อัพหันขึ้นข้างบนนะครับ ทำการใส่ลงไปเลยนะครับ จากนั้นเดี๋ยวผมจะมาประกอบตัว สายเบรกมันลงไปเลยนะครับ การที่เราไม่ได้ถ่ายน้ำมันเบรกบ่อยๆนะครับจะสังเกตได้ว่าจะมีคราบตะกัน เกาะอยู่นะครับ คราบสีขาวๆนะครับ เราทำการเช็ดล้างทำความสะอาดด้วยนะครับ แหวนตรงนี้จะมีอยู่2ตัวนะครับอย่าให้แหวนมันหายนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเรามาทำการไล่น้ำมันเบรกกันเลยนะครับ ให้เราเอาประแจเบอร์8นะครับขันรูไล่ลมให้แน่นก่อนนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะทำการใส่น้ำมันเบรกลงไปให้เต็มกระปุกนะครับ จากนั้นนะครับให้เราย้ำเบรกนะครับ ย้ำไปเรื่อยๆนะครับจะมีฟองอากาศขึ้นมานะครับ ย้ำสัก 4-5 ครั้งนะครับแล้วก็ให้เรากำไว้นะครับแล้วก็ให้เราคลาย ตัวด้านล่างนะครับ ตัวยึด น้ำมันเบรกนะครับ ใส่น้ำมันเบรกนะครับแล้วก็ปิดนะครับ เราทำการกำไปเหมือนเดิมนะครับ กำไปสัก 4-5 ครั้งนะครับแล้วก็กำค้างแล้วก็ให้คลายตัวนี้ดูนะครับแล้วก็ปิดนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำมันจะออกมาจุดนี้นะครับ นี่นะครับหลังจากผมไล่น้ำมันเบรก จนแข็งตามปกติแล้วนะครับ ขั้นตอนก็ไม่ยากนะครับเราใส่น้ำมันเบรกให้เต็มนะครับแต่ที่สำคัญอย่าให้น้ำมันเบรกมันลดไปนะครับให้เราย้ำย้ำแล้วก็กำค้างไว้นะครับแล้วก็ให้เราทำการคลายตัวนี้นะครับแล้วก็ปิดแล้วก็ปล่อยแล้วก็ย้ำย้ำย้ำเหมือนเดิมนะครับ จนกว่ามันจะแข็งนะครับแล้วก็ พอทำครบ10 ครั้งนะครับให้เราทำการ คลายตัว น็อตไล่ลมข้างล่างนะครับ ให้เราทำเหมือนเดิมเลยนะครับ ย้ำย้ำย้ำแล้วก็กำค้างนะครับแล้วก็คลายนะครับ จะสังเกตเห็นว่ามีน้ำมันออกมานะครับ ก็ ทำแบบนี้นะครับวนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะแข็งนะครับ นี่นะครับทำให้แบบนี้นะครับแต่ที่สำคัญย้ายน้ำมันเบรกลดจนหมดกระปุกนะครับ หลังจากแข็งตามปกติแล้วนะครับ ก็นี่นะครับเปรียบเทียบกับเมื่อก่อนนะครับ มันไม่ยอมคืนตัวนะครับนี่มันกลับมาคืนตัวเหมือนเดิมแล้วนะครับ นี่นะครับ จะได้ยินเสียงนะครับว่าตัว สวิตช์ไฟท้ายนะครับทำงานตามปกติแล้วนะครับนี่นะครับ จากนั้นผมจะเติมน้ำมันเบรกนะครับ เติมน้ำมันเบรกมันจะมีขีดของมันอยู่นะครับผมจะเติมไว้ เกือบถึงนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าท่านใดต้องการจะไล่น้ำมันเบรกนะครับ ถ่ายน้ำมันเบรกเก่าออกนะครับแล้วทำแบบนี้นะครับ กำย้ำย้ำย้ำแล้วกำค้างไว้นะครับแล้วก็คลายเบอร์8ตัวข้างล่างนะครับ แล้วก็ปิดให้แน่นแล้วก็ปล่อยนะครับทำแบบนี้ไป เรื่อยๆนะครับจนกว่าน้ำมันที่ออกมาจากสายจะใสนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าอากาศไม่มีในระบบแล้วนะครับ หลังจากประกอบได้แบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาใส่ตัวฝาปิดตัว น้ำมันเบรกกันนะครับ ก่อนที่จะประกอบชิ้นส่วนอื่นลงไปนะครับ ให้เราทำการเช็คแน่นน็อต ตัวล็อกประกับก่อนนะครับ ว่าแน่นหรือเปล่านะครับ เพราะถ้ามันไม่แน่นเดี๋ยวเราต้องรื้อเยอะอีกนะครับ แล้วก็น็อตเบอร์ 12 ด้วยครับตัวนี้นะครับ โอเคครับแน่นเรียบร้อยครับเดี๋ยวผมไปทำการประกอบ ชุด C กลับเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากผมประกอบทุกอย่างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประกอบกับทุกชิ้นส่วนนะครับ เบรกก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดลองหมุนล้อให้ดูนะครับ นี่นะครับ ก็กลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับก็คลิปนี้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ